ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านน้องฟ้าสวีทได้มีโอกาสมาที่จังหวัดจันทบุรีมาที่ห้าง Family Land นะครับซึ่งห้างแห่งนี้นะครับก็เป็นจุดที่ทำการเปิดร้านของน้องฟ้าเซอร์วิสนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับที่ห้างแห่งนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะฮะอันนี้ก็นะครับเปิดที่ ที่ก็เปิดที่หน้าห้างนะครับ มันเป็นด้านหลังห้างโทษทีครับด้านหลังห้างนะครับพี่แกขายเสื้อผ้าขายอะไรครับแต่ไอเดียแกดีครับแกก็ เอามาเปิดเป็นร้านเล็กๆนะครับ ร้านช็อปนี่เราเพิ่งมาเริ่มลงมาที่จะมาติดตั้งกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามพี่เขานะครับ อ่ะถามพี่ผู้หญิงแล้วกัน อ่า ร้านน้องฟ้าสวีทมาติดตั้งเนี่ยสอนยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากค่ะ ง่ายค่ะ
ครับ แล้ว
เข้าใจง่าย
อ่าไม่ยุ่งยากเนาะเห็นไหมมองเห็นนะอ่าไม่ยุ่งยากนะครับแล้วง่ายไหมครับสอนเข้าใจเรียนรู้ง่ายไหมครับ
เข้าใจค่ะ เรียนรู้ง่ายค่ะ
ครับแล้วคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปไหมครับ
คุ้มค่ะ เพราะว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียว
ครับ
แล้วก็สามารถทำได้
ครั้งเดียวนะครับ ต้องเสียค่ารายเดือนรายปีอะไรไหมฮะ
อ๋อ ไม่ต้องเสียอะไรเลยค่ะ
ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะฮะ ครับแล้วก็เคยเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ของน้องฟ้าเซอร์วิสไหมฮะ
เคยเข้าไปค่ะ
อ๋อเห็นมีตัวตนจริงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับแล้วมาติดตั้งให้จริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ โอเคนะครับก็อันนี้นะครับเป็นเจ้าของร้านแสนสวยของเรานะครับก็ได้มีโอกาสที่จะมาจันทบุรีจริงๆแล้วยังมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งให้แนะนำตัวนี้นะครับพี่เผื่อใครผ่านมาที่นี่
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเจครับ มาใช้บริการได้นะครับอยู่หลัง Family ครับผม
ชื่อเล่นชื่อเจใช่ไหมครับพี่เจเจตลินนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ
ครับผม
นะครับอยู่ที่ไหนครับพี่ที่นี่
อาจันทบุรีครับหลัง Family หนึ่งครับ
อยู่ตรงไหนของจันทร์ครับ หลัง Family ใช่ไหม
อ่า หลังห้าง Family หนึ่งในตลาดหลังวัดใหม่
อ่าก็คือถ้ามาก็คือร้านพี่ขายอะไรบ้างครับนอกจากนี้แล้ว
ก็ขายเสื้อผ้าแฟชั่น รีโมท
อืม
ครับ ที่เน้นๆ แล้วก็รับงานด้านบริการทุกอย่าง
อ๋อครับ
ครับ
หลังจากที่เรียนรู้ไปไปแล้วเป็นไงฮะยุ่งยากไหมกับการทำธุรกิจตัวนี้
ง่ายครับ ง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะแล้วก็ครับ
ง่ายนะ ง่ายกว่าที่คิดเยอะ
แล้วพี่ภูมิเขาใจดีด้วยครับหล่อด้วยครับ
อ๋อครับขอบคุณครับรูปหล่อใจดีนะฮะโอเคครับ
ครับ
นะครับก็จะเห็นว่าลูกค้าชมเองนะครับวันนี้เราก็ต้องขับรถตัวลอยๆกลับบ้านนะครับก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวต่อในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารลงตัวโซเชียลตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็เรามาดูว่าในจังหวัดจันทบุรีนั้นนะครับมีที่ไหนน่าเที่ยวน่ากินน่าช็อปตามภาษาของเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ